คุณทานยาอะไรอยู่คะ
เออ เออ
คุณกำลังท้องอยู่ จะทานยาอะไรก็ต้องระวังนะคะ
ยาลดกรดในกระเพาะค่ะป้าเกียวคงไม่เป็นไรหรอก
เกียวเสร็จหรือยังเนี่ยทำไมมันนานขนาดเนี้ย
เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย
เอาเอาเอาแล้วนั่นเป็นอะไรนั่นน่ะ
น่าจะขาพลิกค่ะซ้อ
เอาแล้วจะไปกับฉันได้ยังไงล่ะเนี่ย
พอเดินไหวค่ะซ้อ
มาจะไปเก็บค่าเช่าเหรอคะ
อืม
พิมพ์ไปแทนป้าเกียวก็ได้ค่ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวหล่อนก็สู่รู้ทำให้เกิดเรื่องเหมือนคราวก่อนอีกอะ
ไม่ละค่ะมาพิมพ์สัญญาค่ะรอบนี้พิมพ์จะทำตัวเป็นเด็กดีนะคะ
เออเออเออไปงั้นรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วรีบลงมาล่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่นี่เอาลูกชิ้นไปหน่อยนะลูกชิ้นปลาไปสักสองถุงนะเออแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อด้วยเออถ้าเอาไปต้มแกงจืด
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ
รับของไปด้วย
คนกำพร้าแม่อย่างพิมพ์ได้ดูแลม้าของยศแทนแม่ตัวเอง
ไก่ดูน่ากินจังเลยนี่พิมพ์ดูซิน่ากินจังเลยอ่ะงั้นเอาไปกล่องนึงไป
ในเวลานั้น พิมพ์อดมีความสุขไม่ได้
เธอชอบด้วยหรือเปล่า
แม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆถ้าเพียงม้าไม่อคติกับพิมพ์แต่แรก
ชอบค่ะมาอ้าวจริงเหรอนี่ฉันไม่รู้ว่าเธอชอบนะเนี่ยถ้างั้นก็เอาน้ำจิ้มอีกสองด้วย
เราคงเข้ากันได้ดี และพิมพ์ก็คงจะมีความสุขมากเลยทีเดียว
เจอนะจ๊ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้า
วันนี้จะรับผักอะไรดีคะ วันนี้อารมณ์ดีให้เยอะๆเลยค่ะเจ๊
อืมเอ๊ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเดี๋ยวลูกสะใภ้ฉันถือไม่ไหว
อืมนิดเดียวไม่หนักแล้วค่ะเจ๊
ไม่ได้ไม่ได้นี่ตอนนี้อีกำลังท้องอยู่
ไม่เป็นไรค่ะม้าพิมพ์ถือได้ค่ะ
โอ๊ยจริงเหรอคะเจ๊ดีใจด้วยนะคะเจ๊อุ้ยแบบนี้ก็ได้เป็นอาม่าแล้วสิคะ ดีใจด้วยนะคะอ๋อท้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เออนั่นสิหลานฉันกี่เดือนแล้วอะ
นี่คงจะสองสามเดือนใช่ไหมคะท้องสาวก็แบบนี้แหละค่ะมองไม่ค่อยเห็น
อะ
เอาให้เยอะๆเลยนะคะเจ๊
โอ้ยแต่ไม่ต้องเยอะมากนะแหม เออเออเอออันนั้นก็สวยนะอันนี้ก็ดีนะอันเนี้ย
อะไรอีกดีคะ อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
เออ พอละพอละพอละเดี๋ยวเยอะไปไม่เอาอะ
เดี๋ยวพิมพ์เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณทานยาอะไรอยู่คะ
ยาลดกรดในกระเพาะค่ะป้าเกียวคงไม่เป็นไรหรอก
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจที่สลาย